สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตอีกหนึ่งแม่นะครับผมนะฮะ แม่นี้เป็น9ล้านนะครับ แดงใบเล่นะครับ เชอรี่ปีใหม่นะครับ เป็นสายโกเซมนะครับ บวกกับสายหนุ่มลงหมีนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นม้าล่อนะครับ ชุดนี้แม่นี้จ่ายลูกมีผลงานนะครับ แม่นี้จ่ายลูก เป็นม้าล่อนะครับนะฮะแม่นี้บวกเข้ากับเจ้าเอกสุวรรณนะครับ ตัวนี้นะครับเอกสุวรรณเป็นเยียสุวรรณบวกเยียเบิร์ดนะครับพ่อนะฮะลูกออกมาแล้วนะครับ ทั้งหมด 13 ใบนะครับ ทั้งหมดไข่ 13 ใบนะครับเนี่ยออกมาแล้วนะครับผม นะตอนนี้ลูกไก่ก็ กระเทาะปากหมดแล้วนะครับ กระเทาะปากหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันนะ2 2 4 6 8 9 ใบลิกตั้ง9ใบนะ9ใบแล้วก็โอ้แม่นี่ฟักดีมากนะครับ ลูกไก่ออกทุกตัวนะครับ ออกทุกตัวนะกระเทาะปากทุกตัวแล้วนะครับ นี่ดูลูกไก่นะครับ ลูกไก่นะครับ นี่เลยครับ เป็นเยียแน่นอนนะครับนี่ฮะ เจ้าเอกสุวรรณนะครับนี่ฮะ เอกสุวรรณรอๆนะครับ เพื่อนๆที่จองไว้นะครับผมนะฮะ13 ใบนะครับ แม่นี้ยังเหลือจองได้อีกประมาณ2คู่นะครับ ใครจะเอานะฮะ2คู่นะครับ แม่นี้นะครับผมนะฮะ กระดูกโครงสร้างดีแน่นอนครับ แม่ก็2โล2นะครับ แม่นะน้ำหนัก2โล2นะครับ โอเคนะครับ